ดับพิธีการด้วยอำนาจด้วยบารมีพระบิดาศรีคเนศวรพระครูนนท์คันธกุมารเปิดพระพรเปิดพระบารมีบังเกิดสุรังเทวสถานพระแม่ห้าภาคบังเกิดสุรังกายธาตุสังขารคุณอัญชิสาพุทธาพร้อมด้วยครอบครัวอุณธิดาและทุกกายธาตุสังขารณมณฑลพิธีน้อมรับพระพรรับพระบารมีพระบิดาทั้งสองผู้ทรงเป็นเจ้า นะโมนมัสการะวันทาบูชาโอมเจเจมหามาตามหาราณี ข้าแต่พระแม่ห้าภาค ข้าแต่พระแม่เจ้าปารวตีศรีอุมาเทวี ทายติอัมเบมาตา ศรีมหารัศมีมหาสรัสวตี มหาภัทรการี มหาเจมุนไดมานิสาเจ้าศักติมหามาตา นอบน้อมทั้ง 18,000 น้อมบูชาถึงเทพอัปสรแห่งพระแม่ศรีอุมาปารวตี การบัดนี้ก้มกราบทูลอัญเชิญทั้ง 18,000 ผู้ทรงอวตารทรงเสด็จเสมอประทับเทียบสู่ดังเทวสถานพระแม่ห้าภาคเจมาตากีมหามาตา เจมาตากีมหาราณีอัญเชิญพระญาณบารมีทั้ง 18,000 แห่งพระมารดาเจ้าทรงเสด็จลงมาเปิดพระพรชัยด้วยเถิดพระเจ้าข้า นอบน้อมถวายนาฏยสกรรมปีอินเดียใต้